สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูตักอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 ค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในเรื่องของทศนิยมค่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะนักเรียนจะต้องหาผลหารของทศนิยมที่ตัวหารและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งได้ค่ะมาดูกันเลยนะคะสำหรับการหารทศนิยมหลังจากที่ครั้งที่แล้วคุณครูได้ทบทวนนะคะการเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนและการเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมไปแล้วนะคะการหารทศนิยมนักเรียนสามารถทำได้2วิธีค่ะวิธีแรกการเขียนทศนิยมในรูปของเศษส่วนค่ะตัวอย่างค่ะ 0.5 หารด้วย 2 เราเขียนเป็นเศษส่วนเลยนะคะเศษ 0.5 นะคะก็เขียนได้เป็นเศษ5ส่วน10ค่ะนักเรียนสังเกตหลังจุดมีตัวเลข1ตัวเพราะฉะนั้นตัวส่วนก็มี0 1ตัวค่ะ10แบบนี้นะคะหารด้วย2นะคะ2เขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน1ค่ะหลังจากนั้นนะคะใครที่มาก่อนนะเราอย่าไปยุ่งกับเขาค่ะเศษ5ส่วน10มาก่อนใส่ไปเหมือนเดิมเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณค่ะใครมาที่หลังให้กลับใจหรือกลับไปเลยนะคะเราก็กลับค่ะกลับจากเศษเป็นส่วนนะจาก2ส่วน1ก็กลายเป็นเศษ1ส่วน2ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้คูณค่ะ5คูณ1นะตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่าง5คูณ1ได้5ด้านล่างนะคะ10คูณ2ได้20ค่ะได้เป็นเศษ5ส่วน20ทีนี้การจะเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะคะนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้มีค่าเป็น10เป็น100หรือว่าเป็นพันก่อนนะคะเพราะฉะนั้น20นะคะทำให้เป็น100ก็คือคูณ5เราจึงคูณ5ทั้งบนและล่างค่ะก็จะได้เป็น5คูณ5ได้25ค่ะและ20คูณ5ได้100ตอนนี้ได้25ส่วน100ตัวส่วนเป็น100มี0 2ตัวนั่นหมายความว่าทศนิยม2ตำแหน่งค่ะก็จะได้คำตอบคือ 0.25 ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะต่อไปมาดูอีกวิธีบ้างถ้าใช้วิธีการตั้งหาร 0.5 หารด้วย2นะคะตั้งหารแบบนี้เลยนะ 0.5 จุดของครูกระเด็นขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะหารด้วย2 2อะไรได้0 2คูณ0ได้0ค่ะใส่จุดตรงตำแหน่งเดิม2อะไรได้5 2คูณ2ได้4ค่ะลบกันเหลือ1ตัวต่อไปไม่มีจำนวนอะไรนะคะให้นักเรียนเติม0ลงไปค่ะ2อะไรได้10 2คูณ5ได้10ค่ะลบกันเหลือ0นะแสดงว่าหารลงตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 0.5 หาร 2 ก็มีค่าเท่ากับ 0.25 เท่ากันค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะใช้วิธีอะไรในการคำนวณนะคะคำตอบจะต้องได้เท่ากันค่ะ ไปดูอีกตัวอย่างกันบ้างนะคะ ในข้อนี้ให้หาที่ตัวเศษและตัวส่วนตัวตั้งและตัวหารนะคะ เป็นทศนิยมทั้งคู่เลย โจทย์บอกว่า 22.54 หาร 4.9 ข้อนี้ถ้าทำเป็นเศษส่วนนะคะ 22.54 หลังจุดมีตัวเลข 2 ตัว เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็มี 0 2 ตัวค่ะ ได้ 2,254 ส่วน 100 เครื่องหมายหารเหมือนเดิม ตัวหลังนะคะ 4.9 ใส่ 49 เลยค่ะ หลังจุดมีตัวเลข 1 ตัว เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็มี 0 1 ตัวค่ะ ได้ 49 ส่วน 10 เข้าทฤษฎีของคุณครูนะคะ ใครมาก่อนให้อยู่ที่เดิมอย่าไปยุ่งกับเขานะ นักเรียนลอกลงมาเลย ได้ 2,254 ส่วน 100 เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณคนมาที่หลังให้กลับไปนะจาก 49 ส่วน 10 ก็กลายเป็นเศษ 10 ส่วน 49 ค่ะ คราวนี้นักเรียนตัดทอนนะคะ 49 ตัดทอนกับ 2,254 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 46 ส่วน 10 ค่ะ หลังจากที่เราตัดทอนและคูณกันเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขียนเป็นทศนิยม ส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะได้ 4.6 ค่ะ มาดูวิธีการตั้งหารกันบ้าง 22.54 หาร 4.9 นะ เราไม่สามารถทำให้ตัวส่วนเนี่ยที่เป็นทศนิยมแบบนี้นำมาหารได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงก่อน 22.54 หาร 4.9 ก็หมายความว่า 22.54 ส่วน 4.9 ค่ะนะอยากให้ทศนิยมหายไปมี 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคูณด้วย 10 ค่ะ ถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเราก็คูณด้วย 100 นะคะ ทศนิยมก็จะหายไปนะคูณด้วย 10 ทั้งบนและล่างนะคะ ก็จะได้เป็น 225.4 หารด้วย 49 ค่ะ คราวนี้ตั้งหารได้แล้วนะคะ 49 อะไรได้ 2 ไม่มี 49 อะไรได้ 22 ไม่มีนะคะ เพราะน้อยกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นมาหา 49 คูณอะไรแล้วได้ 225 ได้เท่ากับ 4 ค่ะ ใกล้เคียงสุดนะคะ ได้ 196 ค่ะ ลบกันเหลือ 29 เห็นจุดนะคะ นักเรียนต้องใส่ตำแหน่งให้ตรงนะคะ มีจุดใส่จุดค่ะ ดึง 4 ลงมา 49 คูณอะไรได้ 49 คูณ 6 ค่ะ ได้ 294 ลบกันเหลือ 0เป็นอันจบแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตทั้ง 2 วิธีได้คำตอบที่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะสะดวกวิธีไหนชอบวิธีไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาดูในแบบฝึกหัดกันบ้าง ในแบบฝึกหัดที่ 3.3 หน้า 95 ค่ะ มาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ ในข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า 12.5 หารด้วย 0.5 ค่ะ ข้อนี้นะคะง่ายมากเลย ให้นักเรียนเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนค่ะ 12.5 นักเรียนใส่ไปเลยค่ะ ข้างบนมีเลขอะไรบ้างใส่ไปให้หมด ดูค่ะหลังจุดมีตัวเลข 1 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคือส่วนด้วย 10 ค่ะ ถ้าหลังจุดมีตัวเลข 1 ตัวนะ ตัวส่วนนะคะ เราก็ใส่ 10 นะ มี 0 1 ตัวเหมือนกันนะคะ หารเหมือนเดิมค่ะ 0.5 ใส่แค่เลข 5 ค่ะ 0 ด้านหน้าไม่ต้องนำมาใส่นะคะ หลังจุดมีตัวเลข 1 ตัว แสดงว่าส่วน 10 เช่นเดียวกันค่ะ เท่ากับนะทฤษฎีการหารเศษส่วนของคุณครูนะคะ ใครมาก่อนนะ เราอย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ 125 นะคะ ส่วน 10 ค่ะ ใส่ไว้เหมือนเดิมค่ะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน เราอย่าไปยุ่งเขาค่ะ แต่การหารในเศษส่วนไม่มีค่ะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารนะคะ เป็นคูณ และตัวหลังค่ะ คนมาทีหลัง ก็ต้องกลับไปนะ มาก่อนอยู่ก่อน ห้ามยุ่ง มาทีหลังเธอกลับไปนะ เพราะฉะนั้นจากเศษ5ส่วน10 กลับค่ะ กลายเป็นเศษ10ส่วน5ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนตัดทอนนะคะ ตัวเลขถ้าตัดทอนได้ตัดทอนค่ะ ระหว่าง 5 กับ 125 นะคะ 5 อะไรได้ 5 5 1 5 ค่ะ ต่อไป 125 บ้างใช้แม่ 5 หารนะคะ 5 อะไรได้ 12 ก่อน 5 2 10 เหลือเศษ 2 ทดไว้นะคะ กลายเป็น 25 5 อะไรได้ 25 5 5 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ข้างบนเป็น 25 คูณ 10 ส่วนข้างล่างก็คือ 10 คูณอยู่กับ 1 นะคะ ทีนี้ 10 กับ 10 ตัดทอนกันได้ 10 1 10 10 1 10 นะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น ข้างบนเหลือ 25 คูณอยู่กับ 1 นะคะ ก็จะได้ 25 ค่ะ ด้านล่างนะคะ 1 คูณอยู่กับ 1 ก็ได้ 1 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 25 ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนตอบได้เลยนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ 1 ข้อค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูในข้อที่ 3 กันบ้างนะคะ สำหรับในข้อที่ 3 ในข้อที่ 3 โจทย์บอกว่า ตัวอย่างข้อ 3 บ้างนะคะ 6.408 หาร 0.9 ค่ะ นักเรียนทำเหมือนเดิม เปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ ตัวแรก 6.408 ใส่ไปเลยค่ะ มันสูงไปนิดนึงนะคะ 4 หลังจุดมีตัวเลข 3 ตัว เพราะฉะนั้นตัวส่วนก็คือ 1,000 ค่ะ หารด้วย 0.9 นะคะ ก็ใส่ 9 ค่ะ หลังจุดมีตัวเลข 1 ตัว เพราะฉะนั้นส่วนก็คือ 10 ค่ะ เท่ากับ ใครมาก่อน อย่าไปยุ่งกับเขาค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วน 1,000 จากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายหาร เป็นเครื่องหมายคูณค่ะ คนมาทีหลังให้กลับไปนะคะ เศษ9ส่วน10 ก็เลยกลายเป็นเศษ10ส่วน9ค่ะ คราวนี้เรามาตัดทอนกันนะคะ 919 นะคะ 9 อะไรได้ 64 97 ค่ะ 97 ได้ 63 เหลือเศษ 1 ทดไว้กลายเป็น 10 ค่ะ 9คูณ1ได้ 9 เหลือเศษ 1 อีกนะคะ ทดไว้กลายเป็น 18 9 อะไรได้ 18 9 2 18 ต่อไปค่ะ ตัดทอนอีกคู่หนึ่งขอเปลี่ยนสีนะคะ 10 1 10 ค่ะ 10 หาร 1,000 นะ ตัด0ทิ้งทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็เหลือ 100 ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้บรรทัดต่อไปว่า เหลือข้างบนนะคะ 712 คูณกัน 1 ก็ได้ 712 ค่ะ ด้านล่างนะคะ 100 คูณกัน 1 ก็ได้ 100 ค่ะ สังเกตว่าตัวส่วนของเรานะคะ คุณครูจะพยายามให้เป็นตัวเลข 10 100 หรือว่า 1,000 นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำเป็นทศนิยมได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ มี0 2 ตัว เพราะฉะนั้นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ 712 ใส่ไปก่อนทศนิยม 2 ตำแหน่ง นักเรียนนับตามคุณครูเลยนะคะ 1 2 เพราะฉะนั้นใส่จุดตรงนี้ค่ะ นี่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบได้แล้วนะคะ ข้อนี้ตอบว่า 7.12 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยเนาะ หวังว่านักเรียนของคุณครูจะทำได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ